ส่วนราชการและพี่น้องประชาชนที่จังหวัดเลยครับก็เช่นเดียวกันครับได้มีการประกอบพิธีสรงน้ำพระบรมศพนะครับเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่อแสดงความอาลัยอย่างสมพระเกียรติครับ ที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดเลยนายชัยพจน์จรุนพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยเป็นประธานในพิธีถวายน้ำสรงพระบรมศพเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยมีข้าราชการตุลาการทหารตำรวจนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเลยและประชาชนชาวจังหวัดเลยทุกหมู่เหล่าเข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียง โดยพิธีเริ่มจากถวายน้ำสรงพระบรมศพหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดเลยหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและประชาชนได้ร่วมลงนามถวายความไว้อาลัยโดยบรรยากาศเป็นไปด้วยความสงบเปี่ยมด้วยความอาลัยและความจงรักภักดีของพสกนิกรทุกหมู่เหล่าเพื่อร่วมถวายความอาลัยอย่างสมพระเกียรติครับ